เตรียมตัวให้พร้อม เพราะหนึ่งในภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นที่สุดในมหาสมุทรแปซิฟิกอาจปะทุได้ทุกเมื่อ นักวิทยาศาสตร์ที่เฝ้าติดตาม Axial Seamount โรงงานผลิตลาวาใต้น้ำขนาดมหึมานอกชายฝั่งรัฐโอเรกอน ระบุว่าภูเขาไฟนี้อาจปะทุได้ทุกเมื่อตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงต้นปี 2026 อย่างช้าที่สุด ใช่ มันอยู่ใต้น้ำ แต่อย่าได้ถูกปราการของมหาสมุทรหลอกเอาได้ สัตว์ร้ายตัวนี้สูงกว่าตึก Empire State เกือบ 3 เท่า ภูเขาไฟลูกนี้กำลังพองตัวเหมือนซูเฟล่ในร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์ และนักวิทยาศาสตร์ตื่นเต้นมากที่จะถ่ายทอดสดให้ดู เนี่ยเรื่องจริงจังเลยนะ เอาล่ะ ประเด็นก็คือภูเขาไฟลูกนี้จะระเบิดได้ทุกเมื่อ เพราะมันพองตัวเร็วมาก ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา นักวิจัยสังเกตเห็นว่าพื้นทะเลกำลังยกตัวขึ้น เหมือนกับว่า Axial กำลังพยายามจัดการพื้นน้ำที่เต็มไปด้วยหินหลอมเหลว นักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าภาวะพองตัว ฟังดูเหมือนเป็นสิ่งที่คุณมักจะบ่นหลังจากรับประทานอาหารเย็นในวันขอบคุณพระเจ้า แต่ในแง่ของภูเขาไฟ มันหมายถึงแมกมากำลังเข้ามากองอยู่ใต้ดิน ทำให้พื้นทะเลโป่งพองออกมาเหมือนซูเฟล่ที่ใกล้จะพังทลาย การปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำอาจฟังดูไม่แปลกนัก เพราะความเคลื่อนไหวของภูเขาไฟส่วนใหญ่บนโลกเกิดขึ้นใต้ท้องทะเล เชื่อหรือไม่ว่ามีภูเขาไฟใต้น้ำมากกว่าล้านลูกที่พ่นลาวาออกมาอย่างเงียบๆ ใต้คลื่นขณะที่คุณชมภาพนี้ พื้นมหาสมุทรเป็นจุดรวมของภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดของโลก สิ่งที่ทำให้ Axial Seamount น่าตื่นเต้นก็คือการที่มันอยู่ภายใต้การเฝ้าระวังทางวิทยาศาสตร์อย่างเข้มงวด ซึ่งแตกต่างจากภูเขาไฟใต้น้ำอื่นๆ มันเปรียบเสมือนดาวเด่นในรายการเรียลิตี้โชว์เกี่ยวกับภูเขาไฟ ที่มีเครือข่ายเครื่องมือใต้ท้องทะเล ให้ข้อมูลอัปเดตแบบเรียลไทม์แก่นักวิจัย เกี่ยวกับการเคลื่อนตัวของแมกมา แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว และการเสียรูปของเปลือกโลก อันที่จริงแล้ว Axial Seamount เป็นที่ตั้งของหอสังเกตการณ์ภูเขาไฟใต้น้ำแห่งแรกของโลก นักวิทยาศาสตร์เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1990 โดยติดตั้งเซ็นเซอร์ที่ปัจจุบันสามารถส่งข้อมูลสดจากพื้นทะเลได้โดยตรง การตรวจสอบแบบนี้ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน และได้ทำให้ Axial กลายเป็นดาวเด่นทางธรณีวิทยา ที่เราสามารถติดตามพฤติกรรมได้อย่างแม่นยำและก็น่าทึ่ง ยิ่งไปกว่านั้น Axial ยังเป็นอะไรที่คาดเดาได้อย่างน่าตลกอีกด้วย มันปะทุขึ้นทุกๆทศวรรษ และเมื่อถึงคิวมันก็เตรียมพร้อมออกแสดงอีกครั้ง พอถึงกลางปี 2024 มันขยายตัวจนเกือบเท่ากับระดับก่อนการปะทุครั้งล่าสุด หมายความว่าการนับถอยหลังได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นักวิทยาศาสตร์มั่นใจในกำหนดการของมันมาก จนจัดทำปฏิทินวันระเบิดของภูเขาไฟขึ้นมา รอวันที่ Axial จะระเบิด แต่เดี๋ยวก่อน Axial Seamount ไม่ใช่แค่ภูเขาไฟใต้น้ำธรรมดาธรรมดา แต่ว่ามีสไตล์บุคลิกเฉพาะตัว แล้วก็เอกลักษณ์ทางธรณีวิทยาเป็นของตัวเอง ภูเขาไฟใต้น้ำส่วนใหญ่ที่เรียกว่าภูเขาใต้น้ำมักมีลักษณะเหมือนกรวยหรือโดม แต่ Axial เยาะเย้ยทุกกฎเกณฑ์ด้วยปล่องภูเขาไฟรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเฉยๆ เป็นปล่องภูเขาไฟขนาด 3.2 คูณ 8 กิโลเมตร ซึ่งดูเหมือนออกแบบมาโดยนักธรณีวิทยาที่มีไม้บรรทัดและไม่ชอบเส้นโค้ง ภูเขาไฟส่วนใหญ่มักเลือกรูปลักษณ์ทรงกลมแบบคลาสสิก แต่ Axial ล่ะ ล้ำสมัยสุดๆ ปล่องภูเขาไฟแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยรอยแยก ช่องปล่องภูเขาไฟ ช่องลาวา และโครงสร้างคล้ายโดมลึกลับที่สูงหลายร้อยเมตร ราวกับภูเขาไฟมีมงกุฎรูปทรงเรขาคณิตแปลกตา แทนที่จะเป็นหมวกทรงกลมแบบปกติ ยิ่งไปกว่านั้น ตำแหน่งของ Axial เปรียบเสมือนพื้นที่ชั้นเยี่ยมสำหรับปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยา ตั้งอยู่บนจุดที่แรงสำคัญ2ประการปะทะกัน ประการแรกคือบนสันเขาฮวนเดฟูกาซึ่งเป็นเทือกเขาใต้น้ำที่ก่อตัวขึ้นจากแผ่นเปลือกโลก2แผ่น ที่กำลังค่อยๆฉีกออกจากกัน ราวกับซิปที่ถูกปลดออก ประการที่2คือตั้งอยู่บนจุดร้อนคอปซึ่งเป็นกลุ่มชั้นแมนเทิลลึกทำหน้าที่เสมือนเครื่องทำกาแฟเอสเปรสโซ่แมกมาอันแสนลึกลับของโลก สูบหินหลอมเหลวจากส่วนลึกภายในดาวเคราะห์ และหล่อเลี้ยงห่วงโซ่ของภูเขาใต้น้ำ พูดอย่างตรงไปตรงมาก็คือ แผ่นเปลือกโลกเปรียบเสมือนคู่เต้นรำที่เลื่อนไหลออกจากกันอย่างไม่เต็มใจ ขณะที่จุดร้อนคอปทำหน้าที่เป็นดีเจ เร่งความร้อนและรักษาปาร์ตี้แมกมาให้คงอยู่ อิทธิพลทั้งสองนี้ก่อให้เกิดระบบท่อที่ซับซ้อนภายในภูเขาไฟ โดยห้องแมกมาจะเติม ระบาย และเปลี่ยนแปลงไปตามวิธีที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามถอดรหัส การแข่งขันระหว่างแผ่นเปลือกโลกที่แผ่ขยาย กับแมกมาที่กำลังพุ่งขึ้น คือสิ่งที่ทำให้แอ็กเซียลมีร่องรอยทางธรณีวิทยาเป็นเอกลักษณ์ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ภูเขาไฟลูกนี้ ยังคงสร้างความประหลาดใจให้กับเราอยู่เสมอ ตอนนี้เราพูดไปแล้วว่ายอดของแอ็กเซียลไม่ใช่แค่หลุมอุกกาบาต ความจริงก็คือภายในนั้น ปฏิกิริยายิ่งแปลกประหลาดและเจ๋งกว่าที่คิด ก็ร้อนกว่าที่คิดด้วย คุณเข้าใจใช่ไหม แอ็กเซียลเป็นที่ตั้งของปล่องน้ำพุร้อนควันดำ ซึ่งพ่นน้ำร้อนจัดที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 370 องศาเซลเซียส นี่ไม่ใช่อ่างน้ำร้อนใต้น้ำธรรมดา ช่องระบายอากาศเหล่านี้สร้างสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ที่ซึ่งสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดเจริญเติบโตในความมืดสนิทและความร้อนระอุ หนอนท่อยักษ์ ปู แบคทีเรียกลุ่มหนึ่ง และแม้แต่หมึกยักษ์ ล้วนดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการพวยพุ่งที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่พุ่งออกมาจากปล่องเหล่านี้ ก่อให้เกิดระบบนิเวศที่เป็นอิสระจากแสงแดด และการสังเคราะห์แสงโดยสิ้นเชิง เปรียบเสมือนโลกต่างดาวใต้คลื่นทะเล ที่เติบโตงอกงามด้วยลมหายใจอันร้อนแรงของภูเขาไฟ ชุมทางปล่องเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อวิทยาศาสตร์ ไม่เพียงแต่เพราะพวกมันแปลกประหลาดเท่านั้น แต่ยังอาจคล้ายคลึงกับระบบนิเวศยุคแรกเริ่มบนโลกอีกด้วย นักวิจัยบางคนเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกของเราอาจมีต้นกำเนิดในสภาพแวดล้อมใต้ทะเลลึกที่คล้ายคลึงกันเมื่อหลายพันล้านปีก่อน การศึกษาชุมชนเหล่านี้ยังอาจช่วยให้เราค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดวงจันทร์น้ำแข็ง เช่นยูโรปาและเอนเซลาดัส ซึ่งอาจมีปล่องที่คล้ายกันอยู่ใต้พื้นผิวน้ำแข็งของพวกมัน เมื่อแอ็กเซลปะทุขึ้น มันก็เหมือนปุ่มรีเซ็ตตามธรรมชาติสำหรับชุมชนเหล่านี้ ลาวาทำลายทุกสิ่ง แต่ภายในไม่กี่เดือนชีวิตก็ฟื้นกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าแม้แต่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุด อสังหาริมทรัพย์ก็ยังคงเป็นที่ต้องการอยู่เสมอ สำหรับผู้ที่กังวลเกี่ยวกับสึนามิหรือภัยพิบัติชายฝั่งไม่ต้องกังวล เพราะการปะทุของภูเขาไฟแอ็กเซียลนั้นเปรียบเสมือนหม้อตุ๋นไฟฟ้าใต้น้ำ แรงดันน้ำมหาศาลทำให้ทุกอย่างเย็นลง ร้อนจัดแต่ไม่ถึงขั้นระเบิด ดังนั้นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นคือลาวาไปประดับประดาพื้นทะเล และปูบางตัวต้องหาช่องระบายอากาศใหม่เพื่อมุดลงไป นั่นหมายความว่าจะไม่มีกลุ่มเถ้าถ่านขนาดใหญ่ หรือระเบิดที่อาจพุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่ลาวาจะไหลซึมออกมาและแพร่กระจายไปทั่วพื้นทะเล บางครั้งลาวาก็กระจายตัวไปไกลหลายกิโลเมตร แต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์ การปะทุครั้งนี้ถือเป็นกุญแจสำคัญ ความเข้าใจรูปแบบของการปะทุของแอ็กเซียลอาจช่วยคาดการณ์การปะทุในที่อื่นๆ แม้กระทั่งบนบก นอกจากนี้ระบบนิเวศอันแปลกประหลาดของภูเขาไฟยังให้เบาะแสว่าสิ่งมีชีวิตอาจดำรงอยู่ได้อย่างไรบนดาวเคราะห์ดวงอื่น ไม่เลวเลยสำหรับภูเขาไฟที่ส่วนใหญ่มักจะตั้งอยู่เฉยๆ ดูเหมือนเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถึงกระนั้นความเคลื่อนไหวของภูเขาไฟก็ยังคงได้ยินในรูปแบบของแผ่นดินไหวเล็กๆหลายพันครั้งทุกวัน หลายพันครั้ง ราวกับว่าตัวภูเขาไฟเองกำลังส่งเสียงครวญเอียดอาร์ตเตรียมจะระเบิดออก และเช่นเคย เราจะไม่รู้สึกถึงสิ่งใดเลย แต่อย่างน้อยมันจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ติดตามการเคลื่อนที่ของแมกมาและวัฏจักรการปะทุของภูเขาไฟได้ สิ่งหนึ่งที่เจ๋งที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ นักวิทยาศาสตร์กำลังเตรียมถ่ายทอดสดการปะทุครั้งต่อไปของภูเขาไฟแอ็กเซียลเป็นครั้งแรก ลองนึกภาพการได้ชมภูเขาไฟใต้น้ำกำลังปะทุแบบสดๆ ลงสู่พื้นมหาสมุทร ราวกับได้นั่งแถวหน้าชมการแสดงดอกไม้ไฟธรรมชาติใต้ท้องทะเลลึกหลายพันฟุตสิ การถ่ายทอดสดครั้งนี้จะจัดขึ้นโดย Ocean Observatories Initiative ซึ่งดูแลสายเคเบิลใยแก้วนำแสงที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ของ Axial เข้ากับชายฝั่งโดยตรง เปรียบเสมือน Wi-Fi ใต้ท้องทะเลลึก และกำลังจะถ่ายทอดหินหลอมเหลวในรูปแบบ HD และยังมีจุดพลิกผันอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือนักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตเห็นรูปแบบการปะทะของ Axial ที่แปลก ประหลาด
All three of its most recent eruptions, in 1998,
การปะทุครั้งล่าสุด 3 ครั้งในปี 1998 2011 และ 2015 เกิดขึ้นระหว่างเดือน
2011, and 2015, happened between January and April,
มกราคมถึงเมษายน
the months when Earth starts moving away from the sun.
ซึ่งเป็นเดือน ที่โลกเริ่ม เคลื่อนตัวออกจากดวงอาทิตย์ ทำไมนะหรอ มันอาจเกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ วงโคจรของดวงจันทร์ทำให้เกิดกระแสน้ำขึ้นลงของน้ำทะเล ส่งผลต่อความดันบนพื้นทะเล และอาจช่วยดันห้องแมกมาให้ถึงจุดแตกหัก ฉันคิดว่าดวงจันทร์ไม่ใช่แค่แสงโรแมนติกบนท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่อาจเป็นเสียงกระซิบบอกเกี่ยวกับภูเขาไฟขั้นสุดยอดก็ได้ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือเมื่อ Axial ปะทุมันจะเป็นการปะทุใต้น้ำที่มีการบันทึกข้อมูลไว้ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ฉะนั้นก็อย่าลืมจับตาดูให้ดี นี่คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่คุณไม่อยากพลาด และใครจะรู้ ถ้าโชคดีเราอาจได้พบกับ ASMR ของการปะทุใต้น้ำด้วยก็ได้นะ เอาล่ะ ขอตัวก่อน ฉันจะไป refresh feed live ให้เหมือนการขายบัตรคอนเสิร์ตของ Taylor Swift เลย
ถ้าภูเขาไฟทั้งหมดบนโลกระเบิดพร้อมกันอย่างกระทันหัน เราจะมีภูเขาไฟระเบิดประมาณ 1,500 ลูก โดยปกติแล้วจะมีภูเขาไฟปะทุอยู่แค่ 10-20 ลูกในแต่ละวัน แต่โลกจะเป็นอย่างไรถ้าภูเขาไฟทั้งหมดระเบิดพร้อมกัน นักธรณีวิทยาคิดว่ามันคงไม่น่าดู แม้จะเป็นแค่การระเบิดของภูเขาไฟบนบก แต่ก็อาจทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เลวร้ายกว่าที่เราเคยเจอมาก่อน ปัญหาใหญ่2อย่างคือขี้เถ้าและก๊าซภูเขาไฟ แม้การระเบิดและลาวาจะสร้างความเสียหายให้กับผู้คนที่อยู่ใกล้เคียง แต่อันตรายที่แท้จริงอยู่ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ชั้นขี้เถ้าหนาจะปกคลุมโลก บังแสงอาทิตย์จนหมด การไม่มีแสงแดดหมายความว่าไม่มีการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งหมายความว่าพืชพันธุ์จะหายไป และอุณหภูมิจะลดลงอย่างมาก และเมฆขี้เถ้าทั้งหมดนี้สามารถอยู่ในชั้นบรรยากาศของเราได้นานถึง 10 ปี นอกจากขี้เถ้าแล้ว ยังมีฝนกรดที่ต้องกังวลด้วย ก๊าซภูเขาไฟเช่นกรดไฮโดรคลอริกและซัลเฟอร์ไดออกไซด์จะผสมกับบรรยากาศ และตกลงมาเป็นฝนกรด สภาพอากาศแบบนี้อาจเป็นอันตรายต่อน้ำใต้ดินและพื้นผิวมหาสมุทร แม้มนุษย์จะเอาชีวิตรอดมาได้จนถึงจุดนี้ เราก็จะไม่มีปะการังและสัตว์ทะเลอื่นๆแล้ว นักวิทยาศาสตร์ได้เห็นเหตุการณ์ที่คล้ายกันนี้ในประวัติศาสตร์โลก แต่ในระดับที่เล็กกว่า การระเบิดของภูเขาไฟขนาดใหญ่มีความเชื่อมโยงกับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ เมื่อภูเขาไฟปินาตูโบระเบิดในปี 1991 ทำให้บางส่วนของโลกเย็นลงนาน 2 ปี แต่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เพิ่มขึ้นจากการระเบิดเหล่านี้อาจทำให้โลกร้อนขึ้นได้ เหมือนที่เราเปลี่ยนเตาให้ร้อนเป็นพิเศษเพื่อให้แคสเซอโรลของเรามีชั้นที่กรอบเป็นพิเศษ นักธรณีวิทยายังกล่าวว่ามีหลักฐานในชั้นบรรยากาศว่าเหตุการณ์เช่นนี้อาจเคยเกิดขึ้นในอดีตอันไกลโพ้นในช่วงยุคครีเทเชียสระดับคาร์บอนไดออกไซด์สูงกว่าปัจจุบันมากซึ่งทำให้สิ่งมีชีวิตในทะเลเจริญเติบโตได้ยากแล้วใครที่รอดมาได้อาจเป็นสิ่งมีชีวิตสุดขั้วบางชนิดสิ่งมีชีวิตที่เติบโตได้ในสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวยเช่นน้ำพุร้อนหรือช่องระบายอากาศใต้ทะเลลึกสำหรับมนุษย์เราสามารถนอนอยู่ในบังเกอร์ใต้ดินได้จนกว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นหรือสร้างสถานีอวกาศหลายแห่งสำหรับพวกเราทุกคน โอกาสที่ภูเขาไฟทุกลูกจะระเบิดพร้อมกันนั้นมีน้อยมาก นั่นเป็นเพราะไม่มีแหล่งพลังงานขนาดใหญ่เพียงแหล่งเดียวสำหรับภูเขาไฟทุกลูก ช่องเปิดแต่ละช่องจะมีแมกมาสะสมของตัวเอง ยกเว้นบางกรณีที่ช่องเปิดเหล่านี้ใช้แหล่งของแมกมาร่วมกัน ตัวอย่างเช่นในปี 1912 ภูเขาไฟโนวารุปตาใน阿拉สการะเบิดข้างๆภูเขาไฟอีกลูกหนึ่ง โดยมีแมกมาอยู่ร่วมกัน นักวิทยาศาสตร์ยังพบหลักฐานว่ามีแมกมาซ่อนตัวอยู่ใต้ภูเขาไฟ เช่นใต้เขตภูเขาไฟเทาโปในนิวซีแลนด์ แมกมานี้กระจายตัวออกไปได้เป็นระยะทางไกล แต่ก็เป็นแค่ลักษณะเฉพาะพื้นที่เท่านั้น แม้เราจะถือว่าแมกมาทั้งหมดภายใต้เทาโปเป็นระบบเดียว มันก็ไม่ได้เชื่อมต่อกับพื้นที่ภูเขาไฟอื่นๆ เช่นอินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์ ภูเขาไฟส่วนใหญ่ตั้งอยู่โดดๆ มันจึงไม่สามารถระเบิดพร้อมกันได้ แมกมาเกิดจากกระบวนการต่างๆ เช่นการบีบอัดเนื้อโลก หรือการมีน้ำเข้าไปในเนื้อโลกโดยการมุดตัว ไม่มีทางที่จะทำให้ภูเขาไฟเหล่านี้ระเบิดพร้อมกันได้ เนื่องจากกระบวนการทำงานของเปลือกโลก แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้เห็นการระเบิดของภูเขาไฟที่น่าสนใจในอนาคต ลองดูพื้นที่ใต้น้ำใกล้บริติชโคลัมเบีย ซึ่งเร็วๆนี้มีรายงานการเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กประมาณ 200 ครั้งต่อชั่วโมง ลึกลงไปใต้พื้นมหาสมุทรแปซิฟิก นอกชายฝั่งเกาะแวนคูเวอร์ แมกมากำลังจะปะทุ ทำให้น้ำร้อนมากจนมีฟองเหมือนโซดา อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์นี้มีแนวโน้มที่จะไม่มีใครสังเกตเห็นได้ นอกจากนักวิทยาศาสตร์ การปะทุที่คาดการไว้น่าจะเกิดขึ้นลึกลงไปใต้ผิวมหาสมุทรประมาณ 5 กิโลเมตร นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าแผ่นดินไหวมีขนาดตั้งแต่ติดลบไปจนถึง 4.1 ริกเตอร์ ซึ่งหมายความว่าเฉพาะผู้ที่อยู่ใกล้เท่านั้นถึงจะรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน กิจกรรมที่ไม่ธรรมดานี้เปิดโอกาสให้เราได้ศึกษาว่าเปลือกโลกก่อตัวอย่างไร แมกมาใต้มหาสมุทรคาดว่าจะมีอุณหภูมิเกือบ 800 องศาเซลเซียส แต่จะเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วเมื่อเกิดการปะทุและเจอกับน้ำ แมกมานี้จะแข็งตัวเมื่อสัมผัสกับพื้นทะเล และเปลี่ยนเป็นสีดำอย่างรวดเร็ว กิจกรรมนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักชีววิทยาเช่นกัน ซึ่งจะมีโอกาสศึกษาการตอบสนองของสัตว์ทะเลต่อการเปลี่ยนแปลงใดๆอีกด้วย เช่น หนีเร็ว แอนตาร์กติกา ซึ่งมักถูกมองว่าเป็นทวีปน้ำแข็งอันกว้างใหญ่ มีภูเขาไฟประหลาดอยู่ใต้พื้นผิวน้ำแข็งด้วย นักวิจัยระบุได้มากกว่า 130 ลูก ใต้แผ่นน้ำแข็งด้านตะวันตกเพียงแห่งเดียว ทำให้ที่นี่เป็นเขตภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภูเขาไฟเหล่านี้ส่วนใหญ่ประมาณ 90 ลูกเพิ่งถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ในการศึกษาในปี 2017 แต่ภูเขาไฟแอนตาร์กติกเหล่านี้ระเบิดได้จริงหรอ ขึ้นอยู่กับภูเขาไฟที่เรากำลังพูดถึง แม้การก่อตัวของมันยังค่อนข้างใหม่ในแง่ธรณีวิทยา แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ระบุได้ยากว่าพวกมันยังคง active อยู่หรือไม่ มีภูเขาไฟที่ยัง active อยู่เพียง 2 ลูกในทวีปแอนตาร์กติกา คือเกาะดีเซปชันและภูเขาไฟเอเรบัส เอเรบัสเป็นยอดภูเขาไฟที่สูงที่สุดในทวีป มันปะทุอย่างต่อเนื่องมาอย่างน้อยตั้งแต่ปี 1972 เป็นที่รู้จักจากการปล่อยก๊าซและไอน้ำ และบางครั้งก็เหวี่ยงก้อนหินออกมาในการระเบิดแบบสตรอมโบเลียน ลักษณะโดดเด่นที่สุดอย่างหนึ่งของมันคือทะเลสาบลาวาที่อยู่ในปล่องภูเขาไฟ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่หายาก เนื่องจากต้องมีเงื่อนไขเฉพาะที่จำเป็นในการทำให้พื้นผิวหลอมเหลว ตัวอย่างเช่น มันได้รับพลังงานจากแมกมาที่สม่ำเสมอ จากส่วนลึกภายในเนื้อโลก หินหลอมเหลวที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนี้ทำให้เกิดเป็นวัสดุสำหรับทะเลสาบลาวา และยังมีอุณหภูมิแวดล้อมต่ำอีกด้วย แม้จะอยู่ในทวีปแอนตาร์กติกา แต่เอเรบัสมีอุณหภูมิค่อนข้างต่ำในบริเวณยอดเขา เนื่องจากความร้อนที่เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟทำให้ทะเลสาบลาวายังคงสภาพเป็นของเหลว แทนที่จะกลายเป็นน้ำแข็ง เกาะดีเซปชันซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ยัง active อยู่อีกลูกหนึ่ง มันระเบิดครั้งล่าสุดในช่วงปี 70 แม้ขณะนี้จะไม่มีสัญญาณของการระเบิด แต่ก็มีการเฝ้าติดตามกิจกรรมที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด นอกเหนือจากที่ทั้งสองลูกนี้ได้รับการยืนยันว่ายัง active อยู่ แอนตาร์กติกายังเต็มไปด้วยภูก๊าซซึ่งเป็นช่องเปิดในเปลือกโลกที่ปล่อยก๊าซและไอระเหย บางครั้งภูก๊าซเหล่านี้สามารถสร้างหอคอยน้ำแข็งได้สูงถึง 3 เมตร สิ่งที่เราควรโฟกัสคือภูเขาไฟใหญ่หรือ supervolcano ภูเขาไฟประเภทนี้มีศักยภาพที่จะทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ และสร้างความเสียหายได้มากที่สุด แตกต่างจากภูเขาไฟทั่วไป ซึ่งมีช่องระบายอากาศเพียงช่องเดียว ภูเขาไฟใหญ่มีห้องแมกมาขนาดใหญ่อยู่ใต้พื้นผิว ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายสิบหรือหลายร้อยกิโลเมตร การระเบิดของมันอาจส่งผลกระทบร้ายแรงต่อพื้นที่โดยรอบ และอาจส่งผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศของโลกด้วย เนื่องจากปริมาณเถ้าและก๊าซที่ถูกปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศ ภูเขาไฟใหญ่ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งคือเยลโลสโตน บางคนบอกว่ามันเตรียมจะระเบิดอีกครั้ง มันสามารถสร้างการระเบิดขนาดใหญ่และพ่นสิ่งต่างๆออกมามากกว่า 1,000 ลูกบาศก์กิโลเมตร แม้เราจะคาดการณ์พฤติกรรมของมันได้ แต่ภูเขาไฟก็ไม่ยึดติดกับปฏิทิน ในทางตรงกันข้าม การระเบิดเกิดขึ้นเมื่อมีแมกมาอยู่ใต้พื้นผิวมากพอ จำเป็นต้องมีแรงกดดันเพียงพอ เพื่อให้แมกมาเคลื่อนตัวขึ้นไปได้ และเท่าที่เราประเมินได้ ขณะนี้ที่เยลโลสโตนก็ยังไม่เข้าเงื่อนไขนี้ แน่นอน ภูเขาไฟจำนวนมากมีรูปแบบเป็นวัฏจักร แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเยลโลสโตนจะเกินเวลากำหนด จริงๆ แล้วเยลโลสโตนมีการระเบิดครั้งใหญ่ 3 ครั้งในช่วง 2.1 ล้านปีที่ผ่านมา คำว่า supervolcano หมายถึงขนาดของการก่อตัว ไม่จำเป็นว่ามันระเบิดบ่อยแค่ไหน การติดตามเยลโลสโตนนั้นครอบคลุม การติดตามแผ่นดินไหว การเสียรูปของพื้นดิน การปล่อยความร้อน ก๊าซ เคมีของน้ำ และการเปลี่ยนแปลงของพื้นผิว สัญญาณของการระเบิดจะรวมถึงแผ่นดินไหวหลายพันครั้งในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วเราจะได้เห็นการเสียรูปของพื้นดิน และการปล่อยก๊าซแปลกๆล่วงหน้าอีกด้วย แม้ตอนนี้มันยังดูมั่นคงอยู่ แต่ผลที่ตามมาจากการระเบิดครั้งใหญ่นั้นน่ากลัว ขี้เถ้าอาจกระจายตัวในรัศมี 800 กิโลเมตร ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการเกษตรแถบมิดเวสต์ และการอุดตันทางน้ำ การปล่อยขี้เถ้าและก๊าซสู่ชั้นสตราโตสเฟียร์อาจก่อให้เกิดผลกระทบทางภูมิอากาศทั่วโลก ส่งผลให้โลกเย็นลงเป็นเวลาหลายปี และใช่ เราได้เห็นงานวิจัยบางชิ้นที่แสดงให้เห็นว่าใต้ภูเขาไฟเยลโลสโตนมีหินหลอมเหลวมากกว่าที่นักวิทยาศาสตร์คิด แต่มันไม่ได้แปลว่าเป็นอันตรายที่ใกล้จะเกิดขึ้น
พื้นเป็นลาวา <laughs> ล้อเล่น แต่พูดจริงนะ มันเหมือนจะพังทลายลงมา คุณอาจยังไม่รู้สึก แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาเหนือ ได้สูญเสียหินไปจากฐานรากแล้วกว่า 59 กิโลเมตร และไม่ใช่ว่าแผ่นดินไหวหรือหลุมยุบขนาดใหญ่นะ แต่เป็นเรื่องของทวีปที่สูญเสียชิ้นส่วนของสิ่งที่คอยยึดไม่ให้พื้นสั่นไหว เหมือนเครื่องเล่นในเทศกาลคาร์นิวัล ทีมนักวิจัยเพิ่งเปิดเผยข้อมูลทางธรณีวิทยาว่า พื้นดินส่วนหนึ่งของทวีปอเมริกาเหนือกำลังบางลงเหมือนไอศครีมที่ค่อยๆหยดลงมาอย่างช้าๆ พวกเขารู้ได้ยังไง พวกเขาทำ MRI แบบเต็มตัวด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงให้กับโลก และสร้างแผนที่3มิติขึ้นมา เพื่อแสดงให้เห็นว่าหินที่เคยถือว่าทำลายไม่ได้กำลังจะละลายหายไปในชั้นบรรยากาศของโลก เหมือนกับพิซซ่าชีสที่คว่ำอยู่ในเตาอบ ถ้าต้องการเข้าใจความยุ่งเหยิงนี้จริงๆ คุณต้องทำความรู้จักกับเพื่อนเก่าของผมก่อน นั่นก็คือคราตอน คราตอนเปรียบเสมือนรากของทวีป มันหนา เหนียว และเก่าแก่ เรากำลังพูดถึงอายุหลายพันล้านปี มันรอดพ้นจากการชนของอุกกาบาต ภูเขาไฟระเบิด และแม้แต่การเคลื่อนตัวของเปลือกโลก ถ้าแผ่นเปลือกโลกชกต่อยกัน เราคงได้เห็นเทือกเขาเกิดขึ้น ถ้าแผ่นเปลือกโลกแยกออกจากกัน มหาสมุทรใหม่ก็จะเกิดขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ทิ้งรอยแผลเป็นไว้บนพื้นผิวโลก แต่เปลือกโลกดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้านอยู่เสมอไป เหมือนกับแมลงสาบในธรณีวิทยา และเนื่องจากเปลือกโลกโดนต่อยหน้า โดยไม่รู้สึกอะไรเลย นักวิทยาศาสตร์จึงสันนิษฐานเสมอว่า สิ่งเหล่านี้แทบจะทำลายไม่ได้ แต่แล้วกลุ่มนักวิจัยก็นำเครื่องจักรอันล้ำสมัยของพวกเขาไปทดสอบ และพบว่าเปลือกโลกกำลังแตกออกจากกัน ได้ยังไง นี่คือแผ่นเปลือกโลกฟาราลอน ซึ่งเป็นแผ่นเปลือกโลกโบราณ ที่เริ่มเคลื่อนตัวไปใต้แผ่นเปลือกโลกหลักของทวีปอเมริกาเหนือเมื่อกว่า 100 ล้านปีก่อน ถือเป็นกระบวนการปกติทั่วไป เรียกว่าการเคลื่อนตัวแบบมุดตัว และเป็นวิธีที่โลกใช้หินหมุนเวียน และป้องกันไม่ให้โลกร้อนเกินไป การเคลื่อนตัวแบบมุดตัวเกิดขึ้นมานานแล้วมาก จนปัจจุบันแผ่นเปลือกโลกฟาราลอนอยู่ห่างจากเปลือกโลกประมาณ 644 กิโลเมตร และอยู่อย่างชิวๆที่ชั้นเนื้อโลกด้านล่าง ซึ่งอยู่ใกล้กับแกนโลกชั้นนอกอย่างน่าประหลาด แต่ฟาราลอนก็สร้างปัญหาให้คนอื่น เหมือนเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งที่ย้ายออกไปแล้ว แต่ก็ยังทิ้งของแปลกๆไว้ในตู้เย็นอยู่เรื่อย คืองี้นะ ขณะที่มันจมลง มันจะดึงฐานรากของทวีปอเมริกาเหนือทำให้ฐานรากยืดออก และทำให้ชิ้นส่วนต่างๆหลุดออกไปในชั้นเนื้อโลกที่ลึกลงไป และถ้าแค่นี้ยังไม่น่าตกใจพอ ฟาราลอนที่จมลงไปยังปล่อยน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในหินรอบๆทำให้เปลือกโลกนิ่มลง และแตกออกเป็นชิ้นๆได้ง่ายขึ้น ขอบคุณนะฟาราลอน เจ๋งมาก จากการศึกษาแผ่นดินไหวหลายร้อยครั้งในสถานีตรวจวัดหลายพันแห่ง นักวิทยาศาสตร์ได้ยืนยันข้อเท็จจริงดังกล่าวแล้ว เศษหินขนาดใหญ่บนแผ่นดินกำลังไหลลงมาทำให้เปลือกโลกบางลงถึง 59 กิโลเมตร นั่นคือจำนวนหินที่หายไปมากกว่าที่จะใส่ลงในกล่องนมได้ ฟังดูน่าตกใจใช่ไหม แต่ไม่ต้องกังวล เพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างเชื่องช้ามาก คือต้องใช้เวลาเป็นล้านปีกว่าจะเกิดสิ่งที่สังเกตเห็นได้ เหลนของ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 คุณในอนาคตอันไกลโพ้นอาจยังคงยืนอยู่บนพื้นดินที่มั่นคง แต่อย่าสบายใจจนเกินไป เรื่องนี้อาจไม่ใช่ปัญหาเร่งด่วน แต่การจมลงอีกประเภทหนึ่งเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คุณจะพูดว่าช่วยด้วยได้ ประเด็นก็คือภายในปี 2050 เมืองใหญ่ๆ อย่างน้อย 32 แห่งในสหรัฐอเมริกา รวมถึงนิวยอร์ก บัลติมอร์ และชาร์ลสตัน อาจจมอยู่ใต้น้ำบางส่วน และลองเดาดูซิว่าอะไรเกิดขึ้น เรื่องนี้เป็นความผิดของเราเป็นส่วนใหญ่ นักวิทยาศาสตร์สังเกตว่าตั้งแต่ปี 2007 เมืองบางแห่งจมน้ำลง ระหว่าง 1-2 มิลลิเมตรทุกปี เมืองชาร์ลสตันในเซาท์แคโรไลนาจมน้ำในอัตราที่เลวร้ายที่สุด โดยจมลง 4 มิลลิเมตรต่อปี แน่นอนว่าตัวเลขเหล่านี้ดูเล็กน้อยและไร้สาระ แต่ชาร์ลสตันอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเพียง 3 เมตรเท่านั้น การจมลงเพียงเล็กน้อยก็เหมือนมีมหาสมุทรมาหายใจรดต้นคอแล้ว ในวันที่เกิดน้ำท่วมหนักจริงๆ ผู้คนในเมืองต้องทิ้งรถไว้และว่ายน้ำกลับบ้าน ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการทรุดตัวของแผ่นดิน และเมื่อแผ่นดินทรุดตัวรวมกับระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นถนนที่ถูกน้ำท่วม พื้นที่เกษตรกรรมที่ดินเค็มจัด ป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ตายยืนต้น และเจ้าของบ้านจำนวนมากที่อารมณ์เสีย และมันไม่ได้หยุดอยู่แค่บ้านเท่านั้น โครงสร้างพื้นฐาน เช่นสะพาน ถนน สนามบิน และโรงไฟฟ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่เราพึ่งพาอาศัยกันทุกวัน ก็มีความเสี่ยงที่จะได้รับความเสียหายร้ายแรงเช่นกัน ระบบไฟฟ้าที่ถูกน้ำท่วม และทางหลวงที่ทรุดตัว อาจทำให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจหลายพันล้านดอลลาร์ และสร้างอันตรายต่อความปลอดภัยครั้งใหญ่ให้กับชุมชน ตอนนี้เรามาพูดคุยกันอย่างยุติธรรมดีกว่า ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเป็นความผิดของมนุษย์ ปัญหาบางส่วนนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคน้ำแข็ง เมื่อประมาณ 12,000 ปีก่อน แผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ปกคลุมพื้นที่ทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกา แผ่นน้ำแข็งนั้นหนักมาก หนักมากจริงๆ น้ำหนักนั้นดันแผ่นดินให้ต่ำลง และเมื่อน้ำแข็งละลาย พื้นดินก็ไม่ได้เด้งกลับขึ้นมาเหมือนแทมโพลีน แต่กลับกลายเป็นเกมที่แปลกประหลาดของธรณีวิทยาที่เหมือนกระดานหก พื้นที่ที่ถูกกดทับเริ่มยกตัวขึ้น และพื้นที่ที่ไม่ได้ยกตัวขึ้นก็ถูกดึงลงมา กระบวนการทั้งหมดนี้เรียกว่าการปรับสมดุลของธารน้ำแข็ง พยายามพูดเร็วๆ3รอบสิ และยังคงเกิดขึ้นจนถึงทุกวันนี้ แต่แน่นอนว่ามนุษย์ก็ทำให้มันแย่ลงไปอีก การสูบน้ำใต้ดินเป็นสาเหตุหลัก ลองนึกภาพว่าเหมือนกับการดึงนุ่นออกจากที่นอน หลังจากนั้นไม่นานทุกอย่างก็จะทรุดตัวลง ในพื้นที่อย่างหุบเขาเซ็นทรัลในแคลิฟอร์เนีย พื้นดินจะยุบตัวลงถึง 20 เซนติเมตรต่อปี เนื่องจากเราสูบน้ำออกระหว่างที่เกิดภัยแล้ง ในเมืองอย่างนิวยอร์กปัญหาไม่ได้อยู่ที่น้ำเพียงอย่างเดียว ตึกราฟ้าเองก็ทำให้ปัญหาแย่ลงไปอีก ปรากฏว่าถ้าคุณวางคอนกรีตและเหล็กหลายล้านตันไว้บนพื้นดินที่นิ่ม พวกมันก็มีแนวโน้มที่จะแบนราบลง และในกรณีที่คุณสงสัย มวลรวมของอาคารในนิวยอร์กซิตี้อยู่ที่ประมาณ 762,000 ล้านกิโลกรัม ซึ่งเท่ากับ 3.5 ล้านรูปปั้นเทพีเสรีภาพกองรวมกัน เมื่อน้ำหนักจำนวนมากกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างเล็ก ดินที่อยู่ด้านล่างจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องบีบอัดเมื่อเวลาผ่านไป ถ้าคุณคิดว่ามันจะยุ่งยากไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ลองคิดใหม่ได้นะ เราได้สร้างเขื่อนกั้นน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำส่งตะกอนสดไปยังพื้นที่ชายฝั่ง ตะกอนเหล่านี้ก็เหมือนกับวิธีของธรรมชาติในการทำให้พื้นดินฟูขึ้น ถ้าไม่มีตะกอนเหล่านี้ พื้นดินชายฝั่งก็จะอัดแน่นเหมือนฟองน้ำเก่าๆ นอกจากนี้เมื่อพื้นที่ชุ่มน้ำถูกระบายน้ำเพื่อการเกษตรหรือการก่อสร้าง ดินพรุก็จะแห้งและพังทลายลง จริงๆแล้วพื้นดินก็เหมือนกับว่าหยุดพักไม่ได้เลย นักวิทยาศาสตร์ยังสังเกตเห็นว่าพื้นที่ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์ ปัจจุบันกลายเป็นจุดที่จมลงอย่างรวดเร็วที่สุดในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแนวชายฝั่งอ่าวเม็กซิโก ตัวอย่างเช่นรัฐลุยเซียนาสูญเสียพื้นที่ไปประมาณ1สนามอเมริกันฟุตบอล เนื่องจากเกิดการทรุดตัวและระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น แล้วผลลัพธ์สุดท้ายสำหรับพวกเราคนธรรมดาที่ต้องการอาศัยอยู่เหนือระดับน้ำทะเลคืออะไร ดูเหมือนว่าจะไม่ดีเลย ป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ตายยืนต้น ซึ่งก็คือป่าที่จมน้ำตายมีจำนวนมากขึ้น พื้นที่เกษตรกรรมกำลังกลายเป็นพื้นดินเค็ม และใช้เพาะปลูกไม่ได้ และแม้แต่น้ำท่วมถนนในวันที่แดดออก ซึ่งถนนจะท่วมโดยไม่มีฝนตกกำลังกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว แย่จัง ในขณะเดียวกัน ทางชายฝั่งตะวันตก แคลิฟอร์เนียก็ไม่ได้ชนะเช่นกัน ทั้งซานฟรานซิสโกและลอสแองเจลิสต่างก็จมลง ซึ่งหมายความว่าระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น อาจส่งผลกระทบต่อทั้งสองแห่งได้รุนแรง และรวดเร็วเป็น2เท่า ในบางพื้นที่ เช่นคาบสมุทรพาโลสเวเดส พื้นดินจมลงอย่างรวดเร็ว จนผู้คนที่นั่นอาจต้องใช้ชีวิตแบบตัวตุ่น แล้วอเมริกากำลังจะกลายเป็นแอตแลนติสแห่งต่อไปหรือไม่ อาจจะไม่เกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า แต่ถ้าไม่มีการดำเนินการอย่างจริงจัง เช่นลดการสูบน้ำบาดาลและวางแผนเมืองอัจฉริยะ ประชากรอย่างน้อย 500,000 คนจะตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง และความเสียหายต่อที่อยู่อาศัยอาจสร้างความเสียหายมหาศาลถึง 109,000 ล้านดอลลาร์ภายในปี 2050 ในท้ายที่สุด แม้ว่าทวีปอเมริกาเหนือจะไม่จมลงเหมือนซูเฟร่ที่ทำอย่างหยาบๆ แต่เปลือกโลกก็มีรอยแตกร้าวอยู่บ้าง เพราะงั้นเราก็ควรเพลาๆการสูบน้ำใต้ดิน ทบทวนวิธีและสถานที่ที่เราจะสร้าง และลงทุนเพิ่มอีกนิดเพื่อให้เท้าของเรายังแห้งอยู่ และท้ายที่สุดแล้ว ถ้าวันหนึ่งพื้นโลกกลายเป็นลาวาจริงๆ เราคงอยากจะซ่อมแซมรอยรั่วเสียก่อน